สวัสดีครับท่านผู้ชม กลางเงามืดหลังสงครามใหญ่ แผ่นดินอาทิตย์อุทัยยังอวนด้วยลมหายใจแห่งความเหนื่อยล้า ผู้คนมากมายเร่ร่อนอยู่ในเมืองที่ยังไม่ฟื้นดี บางคนหลับไหลบนพื้นสถานีอูเอโนะ ราวกับใช้ความหนาวเป็นผ้าห่มสุดท้ายในชีวิตที่ระหักระเหิน เจ้าหน้าที่จราจรยืนคุมถนนอย่างอดทน เปรียบดังเสาหลักเล็กๆ ที่ค้ำเมืองซึ่งกำลังเรียนรู้จะลุกขึ้นใหม่ ริมฟุตบาท เด็กตัวน้อยก้มหน้าขัดรองเท้า ด้วยแววตาที่หวังเพียงเศษเงินให้ผ่านวัน ในโรงพยาบาลชั่วคราว คนไร้บ้านนอนพักรักษาตัว เหมือนดอกหญ้าที่พยายามยืนสู้ลมแล้ง ทว่าในสวนฮิบิยะ ยังมีลมหายใจของความรัก คู่สามีภรรยาเดินเคียงกัน ช้าๆ คล้ายบทกวีปลอบประโลมใจ หลายครอบครัวยืนต่อแถวรออาหารปันส่วน จากมือที่ยื่นให้ด้วยความหวังว่าจะพาพวกเขาข้ามคืนยากลำบากนี้ไปได้ โรคหลังสงครามอาจไม่สวยงามนัก แต่แสงอุ่นแห่งความหวังยังลุริบหรี่อยู่ในทุกสายตา ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ